สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับแทมมี่ แทมมารีน ธนสุกาณนะคะ ในรายการ Tamarine Channel ค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าเราได้ New Normal กันแล้วเนาะหลังจากโควิด วันนี้แทมมี่จะบอกว่าแทมมี่รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย ที่ได้ จะนำเสนอ story ที่น่าภูมิใจของคนไทยนะคะ ไปทำชื่อเสียงให้ต่างประเทศค่ะ วันนี้แทมมี่จะมาพูดถึงกีฬาซึ่งไม่ห่างจากเทนนิสเลย นั่นก็คือกีฬาซอฟท์เทนนิสค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปนำเสนอกีฬาซอฟท์เทนนิสนะคะทำความรู้จักกับกีฬานี้กัน สวัสดีค่ะ อยากจะให้น้องๆช่วยแนะนำตัวเองค่ะ เริ่มจากคนนี้เลย
สวัสดีครับผมอาร์มสรเชษฐ์อวยพรนะครับ
สวัสดีครับ ผมวงวรนันท์รัตภพกรภัคครับ
ตอนนี้อยากจะมา ถามว่าตอนนี้น้องๆทำอะไรกันอยู่
ครับ ก็ตอนนี้ก็ผมก็เป็น ผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับเป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติครับผม
อือหือ โอ้ ของซอฟท์เทนนิสใช่ไหมคะโอเคแล้ววองล่ะคะ
ใช่ครับ
ครับ ผมก็เป็นผู้สอนของสมาคมกีฬาซอฟท์เทนนิสแห่งประเทศไทยเหมือนกัน
ซึ่งเอาจริงๆอ่ะแทมมี่รู้สึกว่าแทมมี่มีความภาคภูมิใจน้องสองคนนี้มากเพราะว่าเอาจริงๆคือคนนี้เจอตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่คนนี้เลยเพราะว่าเป็นน้องของเพื่อนแทมมี่เองคือปั๊มเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็คือจะเห็นวองตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกคือทั้งคู่อ่ะเริ่มหันตัวเองยังไงจากเป็นนักเทนนิสแล้วไปเล่นซอฟท์เทนนิสค่ะ
ครับก็สำหรับผมนะครับผมก็เล่นเทนนิสมาก่อนตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็เล่นเล่นในระดับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่พี่จำได้
เยาวชนก็ได้แชมป์เยาวชนประเทศไทยนะครับแล้วก็ติดเยาวชนทีมชาติครบทุกรุ่นเลยครับแล้วก็แต่ว่าเริ่มตอนที่เข้ามหาลัยครับพอดีมีเพื่อนๆชวนไปเล่นซอฟต์เทนนิสเพราะเห็นว่า
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
เหมือนแบบน่าจะเหมาะกับผมด้วยเพราะว่าหนึ่งคือผมก็ตัวเล็กแล้วก็
อ่าฮะ
กีฬาซอฟต์เทนนิสก็ต้องใช้ความว่องไวใช้ความเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเค
แล้วพอมาลองเล่นดูก็ ปีหนึ่งครับก็เริ่มสนุกครับแล้วก็ติดทีมชาติแล้วก็เล่นตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาครับ
อ่าฮะ อ๋อ แล้ววองล่ะ
ของผมเนี่ย รู้จักกีฬาชนิดนี้จากอาจารย์กระแสแสวิเศษครับ
อ๋อจันกระแส
อาจารย์กระแสเป็น
เป็นโค้ช
ตอนนั้นผมฝึกซ้อมกับท่านครับ
อ่าฮะอ่าฮะค่ะ
แล้วก็ได้เข้ามาช่วยการหาสรรหานักกีฬาทีมชาติในยุค
อ่าฮะ
1998 เป็นเอเชียนเกมเมืองไทยครับก็ซอฟต์เทนนิสได้บรรจุในกีฬาเอเชียนเกมครั้งแรกที่เมืองไทย
1998 โอเค อ่า อืม
และได้การจัดตั้งสมาคมกีฬาซอฟต์เทนนิสแห่งประเทศไทยเกิดขึ้นในปีนั้น
อ่าฮะแล้วเอาความเป็นจริงนะก็คือน้องๆทั้งสองคนน่ะไม่ใช่เป็นนักกีฬาเทนนิสซอฟท์เทนนิสทีมชาติอย่างเดียวจะบอกให้ว่าน้องๆทั้งสองคนน่ะ ถือว่าเป็นนักกีฬาอาชีพเลยนะ ยังไงเอ่ยคือแบบว่า เอาจริงๆคือทุกคนก็จะรู้ว่าเทนนิสอะก็สามารถคืออย่างที่บอกทุกคนก็จะเทนนิสมีพี่บอลเนาะมีพี่ปิ๊กอะไรเงี้ยสามารถที่จะสร้างอาชีพตัวเองให้ตัวเองได้ซอฟท์เทนนิสก็เหมือนกันเนาะทีนี้เล่าให้ฟังหน่อยซิว่าเข้าไปสู่วงการของการเป็นนักซอฟท์เทนนิสอาชีพยังไง วองก่อน
ครับก็
ตื่นเต้นนิดนึง
จบไปดี
ใช่ไหมให้รุ่นพี่ก่อนใช่ไหม
ด้วยกีฬาชนิดนี้นะครับมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเราก็
อือหือ
มีโอกาสได้แข่งขันในหลายประเทศนะครับแล้วก็มีโอกาสได้แข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นบ้าง และในช่วงเวลาหนึ่งในเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ได้รับทุนการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นกองทุน
อ่าฮะ
กีฬากองทุนการศึกษาจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ได้ไปเล่นและได้เข้าร่วมแบบทีมในประเทศญี่ปุ่นที่นั่น
อ่าฮะอ๋อก็คือเหมือนทำนองว่าตัว วังได้ไปศึกษาที่นู่นด้วยแล้วก็ได้รู้จักเกมเทนนิสตรงนี้ด้วยแล้วไปเล่นยังไงคือไปเล่นทีมอาชีพหรือเล่นลีกในนั้นเลยใช่ไหม
ครับผม ครับ เป็นลีกทั่วประเทศของประเทศญี่ปุ่นครับ
อ่า
กีฬาซอฟท์เทนนิสเนี่ยในประเทศญี่ปุ่นจะมีผู้เล่นระดับอาชีพเนี่ยประมาณ7 ล้าน ID นะครับ
แปลว่า7 ล้าน ID แปลว่า7
ก็คือต้องลงทะเบียนเป็นนักกีฬาอาชีพที่จะแข่งขันได้ครับ
เฮ้ย7 ล้านคนเลยเหรอ
คือมีเลเวลในขอโทษครับมี volume ครับใน
อ่า
การเก็บจำนวนนักกีฬาไว้แต่ว่าจะรวมตั้งแต่เด็กนะครับ
โห อ่า
จะแบ่งเป็น
อ๋อ
ทัวร์นาเมนต์เด็กก็คือทัวร์นาเมนต์ระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษา
อ่าฮะ อ่าฮะ อืมอืม
ระดับมหาวิทยาลัยและระดับคนทำงาน
โหเขาเป็นจริงเป็นจังเลยเนาะเก็บแบบว่าตั้งแต่คนหมายถึงว่าเก็บประชากรคนเล่นซอฟท์เทนนิสในอ่า
คือเหมือนเขาอยู่ในพวกโรงเรียนหลักสูตรของโรงเรียนเหมือนกีฬาเหมือนวิชาพละของบ้านเราอย่างเงี้ยครับก็คือกีฬาซอฟท์เทนนิสของเขาก็แบบเหมือนมีชื่อเสียงเขาก็เลยบรรจุปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆเลย
อ่า อืม อืม อยากจะบอกว่าน้องๆสองคนน่ะ เป็นความภาคภูมิใจของนามี่คือความเก่งกาจของคนไทยอ่ะที่ชาวญี่ปุ่นน่ะ เอาพูดตรงๆก็ซื้อตัวแย่งตัวให้ไปเล่นทีมที่นู่นน่ะคิดดูดิก็แบบเฮ้ยไม่มีใครแย่งตัวพี่แทมมี่บ้างเลย <laughs> อย่างเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆก็คือถือว่า เป็นความรู้ให้ท่านผู้ชมเนาะว่า ไม่ใช่เฉพาะเทนนิสอย่างเดียวยังมีซอฟท์เทนนิสเนี่ยแหละที่เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เราสามารถที่จะไปต่อยอดเป็นอาชีพของเราได้เอาจริงๆนะ เมื่อกี้คุยกับน้องสองคนบอกว่า ทั้งตัวอาร์มแล้วก็วองด้วยอ่ะช่วยบอกหน่อยซิว่าอันดับไหนของประเทศของโลกคะ
ครับก็
โม้ไปเลย
โอ้
<laughs> เป็นภูมิใจไงพี่แทมมี่ภูมิใจเออ
ก็อย่าง ตัวผมนะครับก็เล่าต่อจากที่เล่าเมื่อกี้ว่าพอมาเล่นซอฟท์เทนนิสใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ก็ติดทีมชาติมาตั้งแต่ ตั้งแต่ปี 2010 2011 นะครับที่ซีเกมที่อินโดที่ตอนนั้นพี่มี่ก็ไป
อ่าฮะ อ่า ค่ะ
ครับก็ตอนนั้นก็ได้เหรียญมา
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นก็ติดทีมชาติมาเรื่อยๆครับแล้วก็ถ้าผลงานที่ใหญ่ๆหน่อยเล่นในนามทีมชาตินะครับก็จะได้อันดับที่2ของเอเชียครับในประเภทชายเดี่ยว
อ่าฮะ ที่สองของเอเชีย
ครับในปี 2012
น้องฉันเก่งน้องฉันเก่งเห็นไหมเออ
แล้วก็ ปี 2015 นะครับได้อันดับ
อ่าฮะ
3ของโลกครับในประเภทชายเดี่ยวแล้วก็ทีมชายที่มีพี่วองอยู่ร่วมทีมด้วยครับมีอันดับ
Okay.
ครับ ก็หลังจากนั้นนะครับก็รู้สึกว่ามันเหมือนด้วยพอเราโตขึ้นนะครับพี่มันก็เราก็มีหน้าที่รับผิดชอบอะไรหลาย
อืม อืม
ๆอย่าง
Okay.
อือหือ
ขึ้น เราก็เรียนจบแล้วเราทำงานทำธุรกิจแล้วก็
ค่ะ
แต่งงานมีครอบครัวก็ต้องดูแลเนาะแล้วเหมือนกับว่าผมก็คิดว่า10
อือหือ
ปีที่ผมเล่นทีมชาติมาครับมัน
อ่าฮะ
ก็ถึงเวลาที่จะแบบเหมือน
ถ่ายทอดประสบการณ์อย่างเงี้ยเหรอเออเออ
แบบ ก็ ด้วยครับถ่ายทอดประสบการณ์เปิดโอกาสให้น้องๆด้วยแล้วก็เราเหมือนกับว่าเราก็อิ่มตัวแล้วเราก็อยากที่จะแบบ
อ่า อ่า อ่าฮะ
เราไปซึ่งผมคิดว่าผมก็สูงสุดในชีวิตแล้วในเรื่อง
อ่าฮะ
ของผลงานหรืออะไรหลาย ๆอย่าง
อ่าฮะ
อยากทำเด็กรุ่นใหม่ ๆมาให้มาเป็นเหมือนเรามากขึ้นอีกสองสามคนมันก็จะดีกว่าครับ
อ่า อ่าฮะ อ่า อ๋อ คืออย่างที่อาร์มบอกอะค่ะ ก็คือว่าอาร์มเนี่ยกับวองอะคือประมาณว่าอยู่ซอฟท์เทนนิสมาตรงเนี้ยมาในระดับซีเกมเอเชียนเกมคือน้องๆก็เล่นมาหมดแล้ว ทีนี้ก็อยากจะอย่างที่บอกคืออยากจะเปิดโอกาสให้น้องๆรุ่นใหม่ มาช่วยมาสร้างชื่อเสียงให้ทีมชาติแต่บทบาทของตัวเองก็ยังเป็นนักซอฟท์เทนนิสทีมชาติอยู่นะคะใช่ไหมใช่ไหม
ก็คือ
ยังแบบว่าเพราะ
ตอนนี้ก็อย่างปีที่แล้วนะครับผมกับพี่วองก็เป็นผู้ฝึกสอนทีมชาติแล้วของซีเกมแต่ว่าในบทบาทของ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อันนั้นคืออีกหน้าที่หนึ่งนะครับส่วนอีกอันหนึ่งแล้วก็อย่างที่เดี๋ยวพี่วองจะเล่าให้ฟังว่ามันจะมีแมตช์อาชีพ
อ่าฮะ อ่า
ที่เกิดขึ้นปีนี้ปีแรกแต่มันโดนโควิดซะก่อนก็เลยต้องเลื่อนมาครับแต่ก็เราก็จะไปทางด้านนั้นครับคือเราก็ยังมีไฟที่ยังอยากจะแข่งแต่ว่าเราก็เปิดโอกาสให้น้องๆด้วย
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ
เพื่อว่าได้เป็นตัวแทนทีมชาติครับก็ได้เป็นความภูมิใจของน้องๆ
อ่า ใช
ซึ่
่
งพวกเราก็ได้กันมาหมดแล้วเราก็อยากแบบรุ่นใหม่ๆขึ้นมาครับแต่เราก็ไปอยากแข่งอยู่
อือหือ อืม อืม
ก็จะไปแข่งแบบพวกแมตช์อาชีพที่เขากำลังจะมีกันก็สนุกกว่า
นี่ อย่างเมื่อกี้ที่อาร์มบอกนะคะว่าเดี๋ยวจะให้วองเนี่ยเล่าถึงว่า แมตช์อาชีพมันของซอฟท์เทนนิสมันเป็นยังไงแต่จริงๆอะพี่อยากรู้
ครับ
เวลาเขาซื้อตัวหนูอะเขาให้หนูเท่าไหร่
ก็จริงๆแล้วตอนที่ผมไปเล่นที่ญี่ปุ่นครับก็ไม่ได้มีการเป็นซื้อด้วยตัวเงินครับก็คือ
อ่า อ่า
เราได้ไปฝึกซ้อมกับทีมที่มีศักยภาพที่ดีแล้วก็เป็นอดีตทีมชาติของญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ร่วมเล่นกับเขาได้พัฒนาตัวเองได้
อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ
โอกาสในการเข้าร่วมมากกว่าเพราะว่าโอกาสแม้แต่คนญี่ปุ่นที่
อ่าฮะ
top แถวหน้าก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้าไปเล่นในทีมต่างๆที่มีผู้เล่นที่ระดับ
อืม
top แถวหน้าได้
อืมอืมเพราะ
แล้วเราได้โอกาสตรงนั้นมากกว่า
ใช่เพราะว่าคืออย่างที่บอกคือแทมมี่ได้คุยกับวองกับอาร์มด้วยตอนแรกๆคือตอนนี้ซอฟท์เทนนิสอะ เฮ้ยแบบเริ่มจะแบบเป็นที่รู้จักก็คือโดยเฉพาะหลักๆก็คือประเทศญี่ปุ่นเนาะ เกาหลีใต้แล้วก็มีที่ไหนอีกมีไทยแล้วที่ไหนอีก
จีนครับ แล้วก็ไชนีสไทเป
จีน ไชนีสไทเปซึ่งเอาจริงๆอ่ะอย่างที่บอกเมื่อกี้อาร์มก็หรือวองเนี่ยได้บอกว่าจริงๆอ่ะซอฟท์เทนนิสอ่ะมันเข้าไปในระบบของการศึกษาของคนญี่ปุ่นแล้วคือเข้าไปตามโรงเรียนแล้วเพราะฉะนั้นถือว่าแทมมี่ว่ามันต้องมีข้อดีแหละของซอฟท์เทนนิสไม่งั้นใช่ไหมเขาไม่เอาตรงนี้มาเป็นหลักหรอกแต่ว่า พอทีนี้เรามาล้วงลึกแล้วว่าอย่างที่บอกคือ แทมมี่ว่าแทมมี่ภูมิใจกับน้องๆคือเหมือนทำนองว่ามันสามารถที่จะต่อยอดชีวิตเขาแล้วก็สามารถให้เขาได้มีประสบการณ์ชีวิตได้ไปเปิดโลกได้เห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ได้ทำชื่อเสียงกับประเทศด้วยโหภูมิใจขอบคุณมากแทนคนไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ เราอะ คือคนเนี้ยไม่เคยคือรู้แต่ว่าลูกซอฟท์เทนนิส มีไม้ซอฟท์เทนนิส รู้ว่าความแตกต่างแต่ไม่เคยตีเลย อยากจะให้น้องๆช่วยอธิบายดีว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างยังไงว่าลูกเทนนิส กับไม้เทนนิสแตกต่างกับซอฟท์เทนนิสยังไงบ้าง
ก็อย่างแรกนะครับ อย่างลูกบอลนะครับ ก็คือลูกซอฟท์เทนนิสเนี่ยจะเป็นลูกยางเติมลมครับมันจะมีจุดให้เติมลมนะครับ
ค่ะ เลิศอ่ะ
ส่วนลูกเทนนิสก็เป็นลูกสักหลาดทั่วไปนะครับ เวลาการแข่งขันนะครับ ของซอฟท์เทนนิสเนี่ยจะมีกฎกติกาครับว่าปล่อยลูกซอฟท์เทนนิสที่ระดับ 100 เซนติเมตร
ค่ะ
มีการกระดอนขึ้นมาอยู่ที่ 70 ถึง 80 เซนนะครับห้ามเกินนี้นะครับ
อ่าฮะ
แต่ถ้าลูกเทนนิสเนี่ยจะกระเด้งเกินกว่า
อ๋อ ได้
ครับ เดี๋ยวผม
อ๋อเลิศคือเขามีข้อจำกัดข้อวางว่าจะต้องอยู่ที่70กับ 80เซนใช่ไหม
การ ใช่ครับ ใช่ครับอยู่ระหว่างนี้
อ๋อ
การตกนะครับเห็นไหมครับ
อ๋อเทนนิสจะเด้งกว่า
ใช่ครับ
โอเค แล้วไม้ล่ะไม้เอ๊ะมันคล้ายๆเหมือนไม้สควอตเลยอ่ะมันเหมือนกันไหมอ่ะ
คือจะแตกต่างจากเทนนิสแค่ประมาณ 10% ครับ
อ่าฮะยังไงเอ่ย
ด้วยน้ำหนักนะครับ กับด้วยรูปทรงนะครับก็คือหน้าไม้จะเล็กเริ่มต้นที่
อ่าฮะ
80 นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เทนนิสก็จะเริ่มต้นที่ 90 ครับผม
8 90 ใช่ใช่อันนี้คือ80ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วน้ำหนักล่ะน้ำหนัก
น้ำหนัก จะอยู่ที่เริ่มต้น 235 กรัม
จะเบากว่า
อ่าฮะก็เบากว่าแล้วมี
ค่อนข้างเยอะ
max ไหมมี max ไหม
แม็กก็คือสามารถโมได้ครับ
โมได้แต่ว่าคือเขามีกฎห้ามเกินไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
อ๋อก็คือใครอยากจะตี300 400ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่ว่าต้องเริ่มต้นห้ามต่ำ
แต่ ด้วยความได้เปรียบเวลาของกีฬาครับไม้เบาก็จะดีกว่าเพราะว่า
อ่า
ครับผม
หนึ่งคือเราต้องเคลื่อนที่เร็วด้วยแล้วลูกมันไม่ค่อยกระดอนถ้าไม้หนักอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่า
ใช่
เวลาที่เรา speed แร็กเก็ตอะครับมันก็จะใช่ถามว่าใช้ไม้เทนนิสแข่งได้ไหมเล่นได้ไหมได้ครับ
มันจะไม่ทัน อ๋อ อ่า
แต่เราลูกประสิทธิภาพลูกที่ตีไปอะมันก็ไม่เท่ากับ
มันอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่าก็คือถ้าพอสมมติว่าพอถึงมือระดับโลกอาชีพแล้วก็คืออย่างที่บอกคือลูกกับไม้ก็ต้องเป็นของซอฟท์เทนนิสเนอะอะไรอย่าง
ไม้ ใช่ถูกครับ
แล้วก็ด้วย
เงี้ยเพื่อให้นั่น
ตัว grip ครับ
ค่ะ
จะมีมุมที่แตกต่างกับเทนนิสเทนนิสจะเป็น
ยังไงเอ่ย
มันจะกลมๆอ่ะพี่มี่ลองจับดูมันจะไม่
แนวนอนเนี่ย
อ่าเออใช่ใช่เพราะของเทนนิสจะแปดเหลี่ยมใช่ไหม
เหลี่ยมเหมือนเทนนิสใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้แปด
ใช่ครับ
อ่านี่
เหลี่ยมเหมือนกัน แต่ว่า
เอาเหรอ
แต่ว่ามันจะ
จะหมุนด้านครับ
จะเป็น มนมนมนหน่อย
มันจะกลมกว่า
กลมๆ
เนาะ
ใช่ครับ
มากกว่ามนๆมากกว่า เพราะว่าเหตุผลมันคือตรงที่แบบเหมือนอย่างเทนนิสนะครับ
อืม
เราต้องมีไปเลยว่า
จ้ะ
grip forehand grip backhand ใช่ไหมครับ
อ่า ฮะ
แต่อย่าง soft tennis เนี่ยคือ grip ค่อนข้างที่จะแบบเป็น grip เดียวเลย
อาจจะ ได้หรือ
คือใช้ grip เดียวตีได้ทั้ง forehand
คือบางคน
แล้วก็แบ็คแฮนด์
จะใช้หน้าเดียวตีอะครับ
หรอ
ถ้าตามหลักจริงๆนะ
ใช่ครับตาม basic
ก็เป็นอย่างนั้น
เฮ้ยเขาอยากลองแล้วว่ะ
วอลเล่ด้วยวอลเล่ด้วย
วอลเลย์ก็จะ
อ๋อ
สามารถ
ไม่เท่าที่พี่เคยเหมือนแบบเคยไปแข่งญี่ปุ่นอะแล้วเคยเห็นเขาตีกันอะนะแล้วแบบ
ครับ พอซ้อมกัน
ไม่ตายอะคือแบบว่าแบบโหแบบ ยิงกันยังไงยังไงมันก็แบบไม่คือเราพี่แทมมี่เป็นคนที่แบบใจร้อนไงแบบต้อง winner อะไรเงี้ยแต่แบบมันต้อง endurance จะมีความฟิตมากต้องให้แบบอย่างนั้นต้องโหแล้วอย่างนี้เราฝึกแบบต้องเน้นฝึก endurance เยอะไหมหรือว่ายังไง
จริงๆ speed ต้นจะใช้เยอะกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือลูกที่มีเห็นว่าลูกมันไม่ค่อยกระดอนใช่ไหมเพราะฉะนั้น่การเข้าบอลอ่ะมันต้องเร็วกว่าเทนนิส
อ่าใช
อย่างเทนนิสบางทีเรารอบอลมาหาเราได้
อ๋อ อ่าฮะ
อย่าง soft ต้องเข้าไปหาบอลครับ
อ่า
ผมว่าที่ต้องฝึกจริงๆ คือความเร็ว speed ต้นในการเข้าบอลแล้วก็
speed ต้นในการเข้าไปหาบอลอ่า
การย่อการถ่ายน้ำหนักมากกว่าครับ endurance ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าสำคัญน่าจะเป็นเรื่อง
อ๋อ
ปรับเรื่องการเข้าบอลอะไรมากกว่าเข้าบอลการตี
เข้าบอลใช่ไหม แล้วอย่าง soft tennis อะเขามีแบบ topspin หรือว่าปกติเขาใช้เน้นอะไรเน้น topspin หรือ slice หรือว่ายังไง
คือจะเป็น ถ้า topspin นะครับมันจะเกินการควบคุม
อ่า topspin เกินการควบคุมอ่ะ
ก็เป็นครับต้องเป็นกึ่ง topspin ครับจะไม่ topspin 100%
อ๋อ อ๋อ
ไม่ครับคือ spin แบบนาดาลไม่ได้อย่างนั้น
อ๋ออย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหมเพราะ
คือ spin จะจัดไม่ได้เพราะว่า มันคือลูกเทนนิส
มัน sensitive กว่า
มันเป็นสักหลาดใช่ไหมครับอันเนี้ยอันน่ะสักหลาดแล้วหนักกว่าการ
ใช่ อ่า
spin มันก็ง่าย
อืม
แต่พอเนี้ยมันไม่มีขนด้วยแล้วลูกมันเบาพอ
อ่า
spin ปุ๊บลูกก็บินเลย ตามมันเป็นตามหลัก
อ๋อคือมันไม่มันเหมือนทำนองว่าอันนี้มันมีขนแล้วมันยังเกาะอะไรงั้นใช่ไหมอ๋อ
ลูกหนักด้วย ลูกหนักด้วย อันนี้พอลูกเบาเราไม่มีขน ก็พอตีปุ๊บก็ลู่ลมไปเลยครับ
อ๋อ
ไปไกล
คือไม่รู้เนาะตั้งแต่เด็กอะ ชอบอ่าน Prince Tennis อะแล้วเขาก็จะแบบชวบชวบชวบคืออย่างนั้นใช่ไหมมันจะ
ครับ โอ้ยอย่างนั้นเลยพี่ เวลา
spin ซ้ายขวาอะไรอย่างนั้นเลยปะ
การ ลูกสไลด์มีการตกแล้วไม่กระดอนหรือ
ไม่
เฮ
กระดอนคนทิศ
กระดอน
้ย
ทางเหมือนกันครับ
มันจะมีการพลิกแพลงมากกว่าของเทนนิสหน่อย
เฮ้ย อ่า
อย่างถ้าเกิดว่าอย่างยกตัวอย่างนะครับ
โอเค
อย่างเทนนิสอย่างเงี้ย สมมุติถ้าเราแข่งอยู่
อ่า
แล้วตี cross court ครับ
อ่าฮะ
การตี down the line คือยาก เพราะว่ามุมตกเท่ามุมสะท้อนใช่ไหมครับเวลา
ใช
cross court จะง่ายกว่า
่
แต่อย่าง soft นี้เนี่ย cross มาปุ๊บตีตรงมันคือมันฝืนธรรมชาติได้ง่ายกว่า
อ๋อ
แล้วก็
ได้อ่าฮะ
มันก็เลยมีการพลิกแพลงอะไรได้
พลิกแพลงแสดงว่าเหมือนแบบเอาพูดตามตรงคือ มุมบอลอย่างเงี้ยมันสามารถ sway ได้ทุกทิศทางเลยใช่ไหมโห
ใช่ถูกครับ
เลิศ
ก็สนุกอีกแบบหนึ่งได้ครับ
อยากลองแล้วยังไงถ้าอย่างนั้นวันนี้เนาะอาจจะอยากจะรู้ว่าความแตกต่างระหว่างเทนนิสกับ soft tennis ยังไงยังไงอาจต้องให้อาร์มและวองสอนพี่แทมมี่เนาะว่าควรจะเล่นยังไงตื่นเต้นตื่นเต้นไงไปดูกันค่ะไปกินข้าวได้
ได้ครับยินดีครับ
power ครับ
อ่ะหุยตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นนิดนึง
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวผมหาคือเห็นไอ้เนี่ยเป็นรูปไข่อ่ะ เฮ้ยแบบปกติอ๋อ ตีไม่ไปอ่ะ โหยจากการที่แทมมี่ได้ลองซอฟท์เทนนิสนะคะ เฮ้ยมันยากมัน challenge มันมีความแตกต่างใช่มันมีความแตกต่างอย่างแรกเลยคือลูกเทนนิสมันเวลาที่มันตกกระดอนพื้นมันจะกลมมันจะเด้งมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ซอฟท์เทนนิสนะ ความที่บอลมันนิ่มอ่ะมันเปลี่ยน shape ตลอดเป็นรูปไข่เป็นแบบเดี๋ยวไข่ตรง <laughs> ไม่ใช่เป็นแนวตรงแนวเฉียงแนวอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบ มันมีความเปลี่ยนรูปลักษณ์ของลูกบอลได้แล้วมันแบบบางทีมันกลับหลังมันไปแบบตกปุ๊บมันกระดอนซ้ายกระดอนขวาโดยที่เราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆอ่ะเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นการ์ตูนนึงเลยอ่ะที่แบบว่าเฮ้ยเหมือนแบบการตีอันนี้นะมันแบบฉลับไปด้านนู้นเข้าหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันเอาจริงๆคือมันอย่างนั้นเลยจริงๆค่ะแล้วก็อย่างที่บอกคือ ต้องชื่นชมน้องสองคนนี้มากเพราะว่าจริงๆมันเป็นกีฬาที่ แทมมี่ว่าท้าทายนะแตกต่างอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนมาลองแล้วกันค่ะเพราะว่ามันมีความแตกต่างยังไงแล้วก็ที่สำคัญแทมมี่ว่าเป็นประโยชน์ด้วยนะคือความที่เทนนิสอะบอลมันหนักใช่ไหมคะเพราะมันเป็นลูกสักหลาดไม้เทนนิสหนักเงี้ย อาจจะซอฟท์เทนนิสอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับ เด็กเล็กคนที่เพิ่งหัดเล่นเทนนิสอย่างแบบแบบวัยกลางคน วัยรุ่นหรือผู้สูงอายุอ่ะอาจจะเริ่มลองเล่นซอฟท์เทนนิสก่อนก็ได้เพราะว่าความที่บอลมันนิ่มอ่ะเรามันไม่มีตัวเขาเรียกอะไร vibration ไอ้ vibration ไวถูกแล้วล่ะความสั่นสะเทือนของลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ลดการบาดเจ็บแล้วเมื่อไรเราแข็งแรงขึ้นเราค่อยขยับมาเล่นเทนนิสหรือใครที่ยังชอบกีฬาซอฟท์เทนนิสอยู่ก็สามารถที่จะเล่นตรงนี้ต่อได้แล้วก็แน่นอน มันสามารถไปสู่ระดับโลกได้อย่างที่น้องสองคนได้ทำค่ะ เสน่ห์ของซอฟท์เทนนิสอะคือแบบจากที่ตีแล้วอะ มันมีความยากและ challenge ของเขาอะยังไง ถ้ามีใครมีเวลานะคะหรืออะไรไงลองกันด้วยอย่างเงี้ยวันนี้นะคะแทมมี่ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ค่ะสนามเทนนิสโคซี่นะคะอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติ 46 เนาะยังไงใครมา มีร่มไม่ร้อนนะคะแล้วก็ ที่พลาดไม่ได้ก็คือผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะ 100 plus เพราะชีวิตยังต้องไปต่อค่ะ โอ้ยจริงๆอ่ะชอบมากเลยนะ ความที่มันนิ่มอ่ะแล้วแบบพี่ว่ามันคงน่าจะเป็นประโยชน์กับร่างกายมั้งวองยังไงเอ่ย
ก็โอกาส การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาเทนนิสครับ
อืม
ซอฟท์เทนนิสจะลดการบาดเจ็บมากกว่า
อืมอืมอ่ะแล้วน้องอาร์ม
ครับ
ก่อนที่เราจะจากกันมีอะไรจะฝากให้ท่านผู้ชมได้ ไหม
ก็ฝากถึงน้องๆนักเทนนิสเยาวชนนะครับหรือว่าคนที่สนใจนะครับก็ลองที่จะมา สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆนะครับแล้วก็ไม่เสียหายที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นกีฬาที่สนุกแล้วก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้อีกทางหนึ่งครับแล้วก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็จริงๆแล้วทางสมาคมนะครับก็มีนักกีฬาทีมชาตินะครับที่เก่งๆเยอะแต่ก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเหมือนผมกับพี่วองที่ได้สปอนเซอร์ไปแข่งต่างประเทศนะครับก็อยากจะให้
อืม
มีเวทีหรือแบบว่ามีผู้สนับสนุนให้น้องๆนะครับรุ่นใหม่ๆได้เป็นตัวแทนประเทศไทยเพื่อไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยบ้าง
อืม ค่ะก็แทมมี่ว่านะ อยากให้ทุกคนได้มาลิ้มลองอะไรใหม่ๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ แปลกใหม่และ challenge บางทีอาจจะเหมือนแบบ เอ้ย เราเคยเล่นเทนนิสมาก่อนเนอะลองมาเล่นซอฟท์เทนนิสมา ไม่แน่มันคือมันเป็นเสน่ห์ความที่ไม่เหมือนกับเทนนิสด้วยยังไง อยากให้ทุกคนทุกท่านมาลองได้ และอีกอย่างคือ เนาะแทมมี่มีความรู้สึกเวลาแทมมี่เห็นน้องสองคนอ่ะได้ไปออก ระดับโลกได้ทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยแทมมี่ภูมิใจค่ะ และอยากให้มีนักกีฬาแบบนี้เยอะๆ ยังไงให้กำลังใจแล้วก็เชียร์สนับสนุน ทีมชาติไทยซอฟท์เทนนิสทุกคนด้วยนะคะ วันนี้แทมมี่ขอลาไปก่อนค่ะ bye ค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาร์มสรเชษฐ์
ตื่นเต้นนิดนึง
ไม่ดี